โจทย์ฟิสิกส์บางข้อมันก็ดูซับซ้อนน่าปวดหัวใช่ไหมครับ แต่เชื่อหรือเปล่าว่าเบื้องหลังความซับซ้อนนั้นน่ะ มันมีทางลัดที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโจทย์สุดคลาสสิกข้อหนึ่งกันครับ พร้อมกับวิธีแก้ที่ต้องบอกเลยว่า ทั้งเร็วและฉลาดสุดๆ ไปเลย เอาล่ะครับ ลองดูโจทย์ข้อนี้กัน คำถามก็คือ จะทำยังไงให้เราได้คำตอบมาใน 30 วินาที โห หลายคนอาจจะส่ายหัวแล้วว่าเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ผมบอกเลยว่ามันมีเคล็ดลับอยู่ครับ และวันนี้เราจะมาดูกันว่าทำยังไง โจทย์ที่เราจะมาลุยกันวันนี้เนี่ยนะ เป็นโจทย์ที่คลาสสิกมากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ มีกล่องอันนึงกำลังไถลพรืดลงมาตามพื้นเอียง ที่มันมีความฝืดอยู่ด้วย เป้าหมายของเราก็ง่าย ๆ เลย คืออยากรู้ว่าตอนที่มันเคลื่อนที่ลงมาถึงจุดหมายแล้วเนี่ย ความเร็วสุดท้ายมันจะเป็นเท่าไหร่ โอเค มาดูกันหน่อยว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง ก็จะมีมวลของวัตถุ มีมุมของพื้นเอียง ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน เวลาที่ใช้ และที่สำคัญเลยคือความเร็วเริ่มต้นเป็นศูนย์นะครับ สิ่งที่เราต้องตามล่าหาคำตอบก็คือ ความเร็วสุดท้ายนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนครับ ช้าก่อน ก่อนที่เราจะรีบหยิบปากกาขึ้นมาทดเลขเนี่ย สิ่งที่คนแก้โจทย์เก่งๆ เขาทำกันคือการสแกนโจทย์ก่อนครับ เขาจะมองหาว่าข้อมูลไหนกันแน่ที่เป็นตัวช่วยสำคัญ และข้อมูลไหนเป็นแค่ตัวหลอกที่โจทย์ใส่เข้ามาให้เราสับสนเล่น และนี่คือความลับข้อแรกเลยครับ เห็นมวล 0.50 กิโลกรัมไหมครับ บอกเลยว่านี่คือตัวหลอกชั้นเซียนเลยล่ะครับ ทำไมนะเหรอ เพราะว่าในการคำนวณหาความเร่งบนพื้นเอียงเนี่ยนะ ไม่ว่ามวลจะเป็นเท่าไหร่ สุดท้ายมันจะถูกตัดทิ้งในสมการเสมอครับ ตัวช่วยจริง ๆ ของเราคือมุมกับค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานต่างหากล่ะ แล้วมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ตัวเลขที่โจทย์ให้มาอย่างมุม 37 องศากับค่ามิว 0.5 เนี่ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ มันคือตัวเลขที่ถูกจัดฉากมาอย่างดีเพื่อให้เราคิดเลขง่ายขึ้น เพราะว่าค่าไซน์37 ก็คือ 0.6 ส่วนคอส37 ก็คือ 0.8 ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันจะๆเลยว่า มันจะทำให้ตัวเลขต่างๆ ตัดกันลงตัวแบบสวยงามมากๆเลยครับ คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจำเป็นต้องกลับไปทำตามวิธีเดิมๆ ที่ต้องมานั่งวาดรูปแตกแรง ตั้งสมการกฎของนิวตันยาวเหยียดแบบนั้นจริงๆเหรอ หรือว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านั้นกันแน่ แน่นอนครับว่ามี มันคือการใช้สูตรลัดครับ ซึ่งเปรียบเสมือนอาวุธลับของนักฟิสิกส์เลยนะ ที่ช่วยให้เราข้ามขั้นตอนที่น่าเบื่อแล้วก็ซับซ้อนไปได้ทั้งหมดเลย และนี่คือโฉมหน้าของสูตรนั้นครับ สูตรสำเร็จพื้นเอียง A เท่ากับ G คูณด้วยในวงเล็บ sin theta ลบด้วย mu cos theta คือถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ เทอม sin theta ก็คือแรงที่พยายามจะดึงวัตถุให้ไถลลงมา ส่วนเทอม mu cos theta ก็คือแรงเสียดทานที่คอยต้านเอาไว้ สูตรนี้มันรวมทุกอย่างที่จำเป็นไว้ในที่เดียวเลยครับ เอาล่ะครับ ในเมื่อเรามีอาวุธลับอยู่ในมือแล้ว ก็ถึงเวลาเอามันมาใช้จริงกันสักที มาดูกันเลยครับว่ามันจะเร็วและก็ทรงพลังขนาดไหน ขั้นตอนการคำนวณของเรานี่นะ มีแค่ 2 สเต็ปง่ายๆ แค่นั้นเลยครับ 1 คือใช้สูตรลัดของเราหาค่าความเร่ง a ออกมาก่อน และ 2 คือเอาค่าความเร่งที่ได้เนี่ยไปหาความเร็วปลาย v ต่อไป แค่นี้เอง เริ่มสเต็ปแรกกันเลยนะครับ เราก็แค่แทนค่าทุกอย่างที่เรารู้ลงไปในสูตรเลยครับ ก็จะได้ a เท่ากับ 9.8 คูณด้วยวงเล็บที่ข้างในคือ sin 37 องศา ลบด้วย 0.5 คูณกับ cos 37 องศา ต่อไปเราก็แทนค่าตรีโกณมิติที่เราจำได้เข้าไป sin 37 ก็คือ 0.6 ส่วน cos 37 ก็คือ 0.8 ทีนี้เห็นหรือยังครับ ว่าตัวเลขที่เขาจัดฉากไว้ให้เราเนี่ย มันเริ่มทำงานของมันแล้ว ในวงเล็บตอนนี้เลยกลายเป็น 0.6 ลบด้วย 0.4 ซึ่งง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมล่ะครับ นี่แหละครับคือผลลัพธ์ของการที่โจทย์ออกแบบตัวเลขมาอย่างดี มันทำให้การคำนวณของเราดูสะอาดตาแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลย และเมื่อเอา 9.8 ไปคูณกับ 0.2 ที่เหลือ เราก็ได้ค่าความเร่งออกมาแล้วครับ นั่นก็คือ 1.96 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เราได้กุญแจดอกแรกมาไขปริศนานี้เรียบร้อย ไปต่อกันที่สเต็ปสุดท้ายเลยครับ เราจะหาความเร็วปลายจากสูตรพื้นฐาน v เท่ากับ u บวก at แต่เพราะว่าวัตถุของเราเริ่มจากหยุดนิ่ง หรือ u เท่ากับ 0 มันเลยเหลือแค่ v เท่ากับ a คูณ t เราก็แค่เอาความเร่งที่เพิ่งหาได้คือ 1.96 มาคูณกับเวลา 2.50 วินาทีครับ อ่ะแล้วตรงนี้มีเทคนิคคิดเลขเร็วมาฝากกันนิดนึงนะครับ การคูณด้วย 2.5 เนี่ย มันก็เหมือนกับการเอาไปคูณ 10 แล้วค่อยหารด้วย 4 นั่นเองครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราคิดในใจได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะ และคำตอบสุดท้ายของเราก็คือ 4.90 เมตรต่อวินาที เนี่ยแหละครับ ผลลัพธ์ที่แม่นยำจากการใช้ทางลัดที่ทรงพลังของเรา ไม่ถึง 30 วินาทีจริง ๆ ด้วย แต่ยังไม่จบแค่นั้นครับ คนที่เก่งจริง ๆ เนี่ย เขามักจะมี safety net หรือตัวช่วยตรวจสอบคำตอบเสมอ นั่นก็คือการประมาณค่าอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ในการเช็ค ว่าคำตอบของเรามันสมเหตุสมผลหรือเปล่า มาลองดูกันเล่น ๆ นะครับ เราจะปัดค่า g เป็น 10 ไปเลยเพื่อให้คิดง่ายๆ ในวงเล็บคือ 0.6 ลบ 0.4 ก็ได้ 0.2 ดังนั้นความเร่งก็จะประมาณ 10 คูณ 0.2 ได้ 2 และสุดท้ายก็เอาไปคูณกับเวลา 2.5 ก็ได้ความเร็วประมาณ 5 เมตรต่อวินาทีนั่นเองครับ ดูสิครับคำตอบที่เราคำนวณมาแบบเป๊ะๆเลยคือ 4.90 เทียบกับคำตอบที่เราประมาณค่าไว้อย่างรวดเร็ว คือ 5 โอ้โห มันใกล้เคียงกันมาก แบบนี้ก็เป็นการยืนยันว่าเรามาถูกทางแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คำตอบของโจทย์ข้อเดียวนะครับ แต่มันคือชุดเครื่องมือในการแก้โจทย์เลย ตั้งแต่การเป็นนักสืบมองหาตัวหลอกอย่างมวล การสังเกตตัวเลขที่โจทย์จัดฉากมาให้ การใช้อาวุธลับอย่างสูตรสำเร็จพื้นเอียง และสุดท้ายคือการมีตาข่ายนิรภัยด้วยการประมาณค่าเพื่อตรวจคำตอบนั่นเอง สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับ การที่เราสามารถย่อทุกอย่างที่ซับซ้อนให้ลงมาเหลือแค่สูตรสั้น ๆ แบบนี้ได้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างแรงโน้มถ่วงกับแรงเสียดทานบนพื้นเอียงบ้าง หรือมันกำลังบอกเราว่า ไม่ว่าวัตถุจะหนักหรือเบาแค่ไหน รูปแบบการเคลื่อนที่ของมันก็ยังคงเป็นไปตามกฎเกณฑ์เดียวกันเสมอ ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ